วิธีเข้าไปลบโปรแกรมที่เราไม่ได้ใช้งานจากคอมพิวเตอร์นะครับ วิธีนี้ใช้ได้กับคอมพิวเตอร์ทุก Windows นะครับ เป็นวิธีแบบ basic สำหรับใครที่แบบติดตั้งโปรแกรมแล้ว เราไม่ได้ใช้งานเราสามารถถอนการติดตั้งได้ไปดูครับว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่ Control Panel นะครับ ตัว Control Panel เนี่ยจะมีทุก Windows นะ เราเปิดขึ้นมาครับ จากนั้นเขาจะมาอยู่หน้านี้ ให้เรามองหาคำว่าโปรแกรม Uninstall ตรงนี้ครับ เห็นไหม กดเข้าไปครับ จากนั้นเลือกตัวบนนะครับ กดเข้าไปครับ หน้านี้จะเป็นหน้าโปรแกรมที่เราติดตั้งขึ้นมานะ สมมุติว่าผมอยากจะลบโปรแกรมสักหนึ่งโปรแกรมนะครับ ก็คือโปรแกรม Photoscape แล้วกันโปรแกรมนี้นะครับ เห็นไหม ผมอยากจะลบตรงนี้นะครับ เราก็จะมาเลื่อนดูนะ จะเขียนว่า Photoscape เห็นไหมครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ จากนั้นมันจะขึ้นแถบสีน้ำเงินแบบนี้ ให้เรามาเลือกนะครับ Uninstall ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับเขาจะเด้งมาหน้าต่างนี้นะ ให้เรามากดนะครับ uninstall ตรงนี้ได้เลยนะ จากนั้นเขาจะทำการนะครับ ลบโปรแกรมถอนโปรแกรมที่เราติดตั้งลงมาจากตัวเครื่องนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้งานนะ จากนั้นโปรแกรมก็จะหายไปเห็นไหมครับ ตรงนี้เราก็กดปิดไปได้เลยนะ จากนั้นนะครับเราก็ดูว่าโปรแกรมไหนที่เราไม่ได้ใช้หรือเราติดตั้งผิดเราก็สามารถกดลบได้ภายในหน้านี้เลยนะครับ